เรายังไม่มีหลักฐานแน่นพอ
เออ มันมันเพิ่งเริ่ม
skip skip skip
ยิบ
เล่นมาเองนะเว้ย skip เอา orange อะไรวะ
โอ้โหกูโดน
เขาว่า
ไม่ใช่เหรอแม่งเล่นเป็นปะวะ
โหวต
แล้ว
แม่งเล่นเป็นปะวะเดี๋ยวกูไปทำเอ้ย quest ห้องนี้ไม่มีนี่หว่าเดี๋ยวกูลงไปแอดมินก่อนดีกว่าสวย
ไอ้สีอะจะ
ผมงง
ทำ quest
บอกว่าอะไรไอ้
เอ้า
เหี้ยอะไร
สีดำอะ
ดูดิมันจะบอกว่าอะไรวะ
เลย
What
บอดเออสีสีชมพูถามว่าอะไรวัด
กันไว้ก่อนกันไว้
ถาม
วัดวัด
ก่อน
ไอ้สีดำกดอิโซโม
อ้าวไอ้นี่อ้าวไอ้นี่
อ้าว
ใครอะโหวตใครอะฮะ
เอ้า
เอ้ามา
สีเหลืองบอกว่าบลู
โน
โหวตฉัน
เบอร์รี่
โหวตอะไรโหวตอะไร
มีคนนักมี
โหวตอะไร
ฉันว่าเหลืองไม่ก็ดำอ่ะมันแปลกๆอ่ะ
เหี้ย
โหวตอะไร
ดำไอ้เหี้ย
ดำใช่ป่ะ
อยู่ดีๆแม่งก็มาสงสัยกูเฉยเลย
ฉันว่าดำอ่ะ
ดำใช่ไหม
กูโหวตดำมา
ฉันว่าดำอ่ะ
อ่ะกูโหวตดำ
เดี๋ยวเหลืองค่อยทีหลังจู่ๆเหลืองจู่ๆเหลืองมันก็มาสงสัยฉันฉัน
มันมันแปลกๆว่ะ มันแบบมันแปลกๆอ่ะ
มีสองคนที่สงสัย คือเกมผีอ่ะผีนี้
คือมันยังไม่เกิดอะไรขึ้นเลยเว้ยศพก็ยังไม่ได้เจอ
เอ้า สีเหลืองมันไปโทษคนอื่นหมดเลยสีเหลืองอ่ะฉันว่าสีเหลืองน่าจะเป็น
สีเหลืองสีเหลืองเหรอ
กูโหวตดำไปแล้วอ่ะ
เออเหมือนกัน
รอต่อไปรอตาต่อไปรอตาต่อไปตาต่อไป
กูดำไปแล้ว
ดำ
ถ้าใช่นี่
ลาก่อน
ดูดิ
อยู่ที่กู
โน่ไม่
เอาไม่ใช่
เฮ้ย
อ้าว
ว่ะ
เหลือง
อ้าว
มันต้องไอเหลืองแล้วเหรอเว้ย
กูรอกดเลย
เออพาร์ทอย่าเพิ่งอย่า
ไม่ใช
กูรอ่กดแล้วรอกดแล้ว
เพิ่งขอทำ quest ก่อนพาร์ทอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอทำ quest ก่อนโอเค
กูยังไม่ได้ทำ task เหี้ยอะไรเลย
เอ๊ะหรือว่าส้มโอนะ
ทำเสร็จไปหนึ่ง quest เองทำ quest รูปบัตรเสร็จแล้ว
กูยืน เอ เอฟเค
กด
ไม่น่าใช่ส้มโออ่ะ
กูยืน เอ เอฟ เค รับของกับคนที่คนที่กูขอ
เออ
เฮ้ย
ติดต่อไปซื้อเดธโน้ตอะ
เฮ้ยไปไปไปรีบรีบรีบไปทำ
เร็ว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 
รี รี
มันพัง
เร็ว
ควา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 รีคอเตอร์
ห้องอะไรพังห้องอะไร
ห้องห้องอะไรนะมึงไปข้างล่างเอาไม่ต้องละเออไม่ต้องละไม่ต้องละอ่ะ
ห้อง
โอเค
โอเค รอดรอดรอดเดี๋ยวกูไป
ใครทำอย่าให้
เคท้า
ห้องแอดมินแป๊บนึง
รู้นะ
ใกล้เสร็จแล้วนะ
ไปห้องอะไรวะห้อง
อืม
use
คอม
upload
โก
คอมมูนิเคชัน
เชอรี่นี่มึงใช่ไหม
ฮะเชอรี่กูเชอรี่กู
ฮะ
เชอรี่มึงใช่ไหม
เออเออ quest กูมีด้วย
สวัสดี
สวัสดีส้มโอมึงอย่าตามกูมากูเสียว ไอเดีย ว่าไอเดียเนี่ยอะไรแม่งตามกูอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย ไม่เอา
อัปโหลด
ถ้าถ้ากูเป็นจริงกูฆ่าไปนานแล้วไอ้เหี้ย
อ้าว
เอา
เอ้า
ใครอะ ใครกด
เอาสีฟ้าตาย
วอ
สีฟ้า
อ่ะว่าไง
Yellow ป่ะ Yellow ป่ะ
ใช่ใช่
เพราะว่า yellow อ่ะมันกด
อินโลแม่งมั่วไปหมดเลยเว้ย
จินโร่มันโทษตั้งแต่ไอ้ส้มโอแล้วมันก็ไปโทษไอ้สีม่วง
แล้วมันก็ไปกันมั่วซั่วหมดเลย
โทษไปสองคนแล้วเนี่ย เออ
กูว่าไม่ใช่มันแล้วแหละไอ้เหี้ย กูไม่ใช่พวกมึงคิดว่าไง
เหี้ย
ว่าใช่นะเว้ย
น่ะ
Purple
มันโทษมั่ว
โอเค
มัน มันโทษมั่วมันโทษมั่ว
มั่ว เออ กูคิดเหมือนกันนะ
อืม
กู กดแม่งเลยแล้วกันไอ้เหี้ย
ถ้าเกิดสีแดง
ผมก็ยังไม่
เรื่องกู
ปกติแล้ว
เจอด้วย
ใช่
ไอ้สัตว์
ปกติมันต้องมันต้องโทษแบบโทษแบบมีหลักการเว้ย
ส้มโอน่าจะใช่ โอ้โห
โทษแบบมีเหตุผลนะไอ้นี่มันมั่ว
เออ
น่ะมีมันคนเดียว
เออเนี่ยคน
มีคน
เลย
อื่นยัง
กูไม่เคยพูดไอ้เหี้ย
โหวตโหวตเหมือนเราเลย คนอื่นยังโหวตเหมือนเราเลยถ้าใช่นี่จะ
เอ้า
อ้าว
อ้าว
โอเคงั้นไอ้เหี้ย
แล้วมันโหวต
หายแล้วกูผิด
ม่วงเป็นแล้วแหละ
แล้วมันโหวตมั่วเพื่ออะไรวะ ทำให้คนมันสงสัยเข้าไปใหญ่เลย
ก็อยู่กับกูได้ไหม กูกลัว
บอกมึงไปกัน
เอ้ยแต่หมู่เพื่อนเรายังไม่มีใครตายใช่ไหม
ยัง
กูสงสัยไอ้
ทางใกล้เสร็จ
มีแต่โดนเตะ
ม่วงละ
แล้ว
อ่ะ
ใครก็ได้ช่วยอยู่กับกูหน่อย
ถ้า ถ้าไอ้เหลืองมันมันไม่ใช่ impostor กู หรือเปล่าแต่มันยังไม่ฆ่าใครเลยนะ
อืม
แค่เกือบฆ่า
เพื่อกูทำท้าเสีย
ที่ ที่ พาร์ทพาร์ทที่แกทำอยู่มันทำยากทำยาก
ทำง่าย
ถ้าในถ้าในคนถ้าในคนทั้งหมดนี้นี่ถ้ามันไม่มีใครเป็นกูว่าต้องมีหนึ่งในหมู่พวกเราแล้วแหละที่เป็นอ่ะ
เหี้ย ไอ้สีม่วงไอ้ม่วงตามกู
เออ
เสร็จละ
ไม่ใช่กู
เหลือทาร์กี่เท่าไหร่วะเออกูเหลือทาร์อันเดียวละเหลือทาร์อันเดียวละ
เสร็จ quest แล้ว เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
กูเหลือพาร์ทอยู่
เสร็จหมด
quest
สองอัน
quest กูเสร็จละ
กูเหลือทาร์แค่ห้องไฟห้องเดียว
เออเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน เสร็จ quest หมดแล้ว
พาร์ทไข่
เดี๋ยวกูจะคอยตามคนอื่นให้นะเว้ย
คนพาร์ทไข่
ว่าแต่ละคนมีท่าทางไงบ้าง
กูทำทาร์เสร็จแล้ว
เฮ้ยออกซิเจนออกซิเจนออกซิเจน
เออเจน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 
ใครใครไปห้อง โอ ทู หน่อยไปห้องโอทูหน่อย
กูกูกูไปห้อง โอทูเองกูไปห้อง โอทู
เขา
กูกูไปไม่ได้
กูไป โอ ทู เองกูใกล้ถึงแล้วกูใกล้ถึงแล้ว
กูไปห้องโอทูเหมือนกัน
โอเค ห้องแอดมินเสร็จแล้ว
แล้ว
ไปห้องโอทูเร็วๆไปยัง
แปด หนึ่งสองห้า
เอ้ยเอ้ยเออ
ได้ละ
เออทาร์ตกูอยู่ที่ห้องโอทูพอดีเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปตามไอ้ไอ้ไอ้ม่วงให้นะเว้ย
เสร็จหมดแล้ว
โอเคปะ
เดี๋ยวกูไปห้อง Security ก่อนไป
เสร็จยัง
ต้องจำผิด
เอ๊ะ กูไม่ไว้ใจมันว่ะ
กูเสร็จละ
กูไม่ไว้ใจ
กูเริ่มไม่ไม่
เฮ้ยไอ้ม่วงไม่ใช่ไอ้ม่วงไม่ใช่
ไม่ไว้ใจไอ้ม่วงละ
ไอ้ม่วงไม่ใช่ไอ้ม่วงไม่ใช่
ไอ้ม่วงไม่ใช่ใช่ไหม
เฮ้ยไอ้ไอ้สมอไอ้สมอไอ้สมอมึงเอาไป
ไอ้ม่วงไม่ใช่
ก็ทาร์ตกูเสร็จแล้วถามทาร์ตกูเสร็จยัง
กูกลัวมึงกูไม่
ไม่ถามทาร์ตกูเสร็จยัง
กูเป็นคนที่กูไม่ไว้ใจมึง
ไอ้ไอ้ไอ้ม่วงไม่ใช่
กูไม่
กูอยากรู้
เว้ย
ไว้ใจ
ทาร์ตกูเสร็จยัง
ไอ้ม่วงไม่ใช่เพราะกูเห็นมันนั่งทำ
ถามใคร
มาทำ quest อยู่เออ
เฮ้ย
เร็วเร็วเร็วพาร์ทไปเร็วเร็วเร็ว
กูอัพโหลดก่อนไอ้เหี้ยใครก็ได้ไปดิ
กูไปบนกูไปบน
เออเดี๋ยวกูไปเองตามไอเดียอยู่เนี่ย
ไปบนเองเว้ย
กูเสร็จ quest หมดละ
มึงไปเอา
งั้นงั้นกูไม่ซ่อมอ่ะ
โอเคเสร็จ
เออ
ซ่อมไม่ได้
มึงบอกไม่ซ่อมคืออะไร
เกลียดซ่อม
เอ๊ะ เอ๊ะขี้เกียจซ่อม
เอ๊ะเจเชอรี่ละเอ๊ะ เอ๊ะไม่ใช่เชอรี่ดิบลูเบอรี่
กูเสร็จ quest แล้วเนี่ย
เธอส้มโอ
กูว่างมากเลย
น้องฟลามิงโก้
อ้าวใครออกวะ
เฮอรี่วิ่งออกมาจากห้อง
อืม
ตอนนี้
แล้วส้มโอ
ตอนนี้ task กูเสร็จหมดแล้ว
มันยังไม่มีใครเจอศพเลยอ่ะ
เฮ้ยไอ้ถ้าใครทำ task เสร็จคือเราชนะเลยนะเว้ยถ้าเกิดทำ task เสร็จอะ
ไอ้สีม่วงอยู่ตรงกล้อง
เอาเชอรี่
มาเรามาอยู่ในช่วงโคตวยกันนะผมไอ้ม่วงไม่ใช่
อะไร
กูว่ากูว่าส้มโอ
แน่ๆอยู่แล้ว
กูว่าส้มโอ
ไอ้ม่วงไม่ใช่ใช่ไหม
น่ากลัว
เออเพราะกูเห็นมานั่งทำ quest จ่าๆกูเลยเว้ยกูเห็นมันนั่งทำจริงๆจังๆเลยเว้ย
ไปฮะ
เพราะถ้าเป็นฆาตกร
อ๋
ฉัน
อ่ะคือ
อ
ฉันว่าส้มโออะ
กูรู้เว้ยว่าแต่ละ quest มันใช้เวลาทำเท่าไหร่ถ้าเป็นฆาตกรมันจะทำแค่แป๊บเดียวเว้ย หรือไม่มันก็จะอยู่นานผิดปกติเว้ย
อ๋อ
ใช่ แต่ quest ที่ไอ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 ม่วงมันไปทำอ่ะมันแป๊บเดียวเว้ยก็กูเห็นมันทำแค่แป๊บเดียว
ตกลงใคร
กูว่าส้มโออะแม่งมันเดินตามกูอะ
ฮะ
กูกลัวมัน
ส้มโอเหรอ
ผิดใช่ไหม
มึงคิดว่าใคร
นี่กูผิดใช่ไหม
คือมันน่ากลัวอะยังไงอะ
เออได้งั้นกูโหวตตัวเองก็ได้เออ
อะ skip
ตกลงจะเอาอะไรฮะ
ส้ม
ไหม
ไหนครับ
ส้มโอเหรอวะ
มันคือคือคือ
ไอ้ชมพูบอกว่าทำไมถึงเป็นส้มโอ
วาโสโมะ
ห้าสิบ
เอาไงอ่ะ
คิดว่า
ชมพูป่ะ เรา
อันเหนือ
คือ
ชมพู
งับ
ดีอะถ้า
ดูไหม
ห้าสิบ
คือมันยังไม่ฆ่าใครเลยเว้ย impostor
เกิดมึง ถ้าเกิดมึงอยาก ถ้าเกิดมึงอยากพิสูจน์ว่ามึงถ้ามึงจะเป็น
มันยังไม่ฆ่าใครเลย
หกสิบได้ไหม
ศพก็ไม่มี ไอ้ที่มั
สีชม พูไหม
นกากบาททิ้งไปแม่งก็ออกหมด
โฟคิดว่าใครโฟ
ได้
ชมพูดูก่อนไหมอะ ถ้าชมพูไม่ใช่ครั้งต่อไปกูจะกดโหวตแล้วกูจะโหวตส้มโอเลย
ไอสัตว์
เอาปะล่ะ
อ่ะงั้นกูโหวตชมพู
เดธโน้ตมันหายากนะ
ลองดูนะ
นะขอซ่อมคีย์บอร์ดก่อน โอ้คีย์บอร์ดพัง
เจอกูปุ้ย
ชมพูใช่ไหมชมพูใช่ไหม
เออชมพู
กูกูลองโหวตชมพูเฉยๆกูลองกูลอง
เจอ โอ้
เอาชมพูโหวตมึง โอ้
ลูกโป่งมึงทำไมมันเป็น Terraria วะ
ลอง
ไอ้ชมพูมันแปลกๆ
ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย
กูบอกแล้ว กูบอกแล้วกูเป็นกูเป็นคนเว้ย
<laughs> ยึดขี้
โอ้ย
มาเข้ามาใหม่เลย เริ่มเริ่ม
ทวีต
ว่า
ขอสิบวอ please ได้โปรด
What the fuck
บอกแล้ว เชื่อไหม
ได้โปรด
เชื่อ
ขอสิบวอเดี๋ยวพรุ่งนี้คืน
มาเร็วมา
สิบวอ
ถ้าเกิดใครตายแล้วอ่ะห้ามพูด
มึงจะขอบอลเลตกลางคลิปเลยไม่ได้นะดี
มึงออกห้องไปเลย
ก็ไม่มีเงินขอให้สิบวอ
<laughs> ไม่เป็นไรนี่แค่อัดคลิปกูไปตัดทิ้งก็ได้ เดี๋ยวกูก็ไปนั่งเลือกอีกทีว่ากูจะเอาอันไหนมา ออกคลิปดี สิบใช่ไหม
ไปเลยไปเลยไปเลย
ใช่แค่สิบ
เช็ดเคปิงโคตรสูงเลย
ไปเลย
แค่สิบวอก็พอ เกินพอด้วยซ้ำไอ้เหี้ย
ที่
ไป
ผู้ทงพู
วอทาทูทิวทาทาทีทีทูทีเทีย
กูวาน เยเป็นอะ แล้วไอเนี้ยไอไอบรูมเนี่ยไอบรูมเนี่ย
กูไปปิดพัดลมแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมา เอ้ยมันจะรอจนโหวตโหวตมันเสร็จเลยปะเนี่ย เออถ้ามันนานขนาดนี้กู
เชื่อ ทำไม
เอฟเคอ่ะเชื่อดิเอ
กูมา แป๊บหนึ่ง
มีปัญหา
ฟเค มัน เอฟเคเว้ย
ไปปิดพัดลมแป๊บหนึ่ง
แต่เมื่อกี้ฉันก็เห็นมันเดินนะ Maybe fuck you
เอ เอฟเคบอกว่า
ตักไม่ใช่เหรอ
ใช่ไหม
ฮะ
เอ เอฟ เค
อืม เอฟ เค ออก ออก
แม่เรียกไปกินข้าวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ จริง แล้วนี่
มา
ทำ quest แป๊บ
เอ้า
รู้ไหมกูคือใคร
ไอ้บูมมัน
กูคือพระเจ้า
ไอ้ไอ้คนชื่อบลูมันก็เดินได้นี่หว่า
เออ
ก็ใช่ไงคือมันไม่ยอมโหวต
อ๋อ มันคือมันไม่รู้ว่าจะโหวตใครหรือเปล่าแต่มันไม่รู้ว่ามันโหวต skip ได้
แต่แต่ส่วน ว่ามันน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่อ่ะจริงป่ะ
ใช่เปล่าวะ เออน่าจะผู้เล่นใหม่
เออ
เพราะตอนแรกที่มัน
ถ้าไม่ใช่ผู้เล่น
คน
เล่นแรกๆ
ใหม่เลือก
เขาแบบ
ก็ไม่รู้
ฆ่า
ไม่รู้ว่า
เหมือนกัน
นะมันมุดท่อนะ
มันโหวต skip ได้
ว่ามันโหวต skip ได้ตอนแรกก็เล่นไม่รู้เหมือนกันว่ามันโหวต skip ได้ คุยใกล้ๆพอดี
ตอนเล่นครั้งแรก ว่ากูเล่นในโทรศัพท์แล้วมันเห็นปุ่ม skip กู skip เกือบทุกตา
เพราะไม่รู้
เออไม่รู้เฮียอะไรเลย
แล้ว แล้วมึงกด skip ทำไมวะ
ฆ่ากันตรงไหนกูยังไม่รู้เลยอะ
เอ้ย สีฟ้าสีฟ้า สีฟ้า
เฮ้ยโอ้ดุ้ง
เดี๋ยวนะ
กูดุ้งเลย
เฮ้ยไอ้เขียวแปลกๆว่ะ
ตอนนี้กูระแวงทุกคนแล้ว
เขียวไหน
เขียวเข้มอ่ะ
เข้มเขียวอ่อนหรือไอ้ชมพูเขียวเข้มใช่ไหม
เขียวเข้มอ่ะ
เฮ้ยเอาว่ะศพมาแล้ว
อ้าว เอ้ย
ใครเจอ
ผู้ใดฆ่าคะ
ใคร
โซวิก
เขียว เขียวเจอ
เขียวเจอไม่น่าใช่เพราะมันเพิ่งเดินมาหากูตรงห้อง
เข้ม
ห้องใกล้ๆออกซิเจนด้วย
อิดบราวเอ้ย
บราว
มันอาจจะรอบคาดแล้วมันเดินมาหาแดงแล้วแดงยัง
ไอ้ไอ้ไอ้เขียวเข้ม ไอ้เขียวเข้มมันอยู่กับไอ้ชมพูไหม
เอ้า เอาน้ำตาลน้ำตาลมันมันมีคนเห็นด้วยไอ้ไอ้น่ะไอ้บีไอ้บีบีอ่ะไอ้บีบายอ่ะ
ครับ
มันเป็นไปไม่ได้เว้ยที่ที่ไอที่ไอ
เออ
ฮันน่ามันมันจะมันจะเป็นคนฆ่ามันจะเป็นฆาตกรเพราะก่อนก่อนหน้านั้นเว้ย ก่อนที่มันจะเดินเข้าตอนที่มันเดินเข้ามาปุ๊บมันมีสองคนเดินออกไปเว้ย ก็คือชมพูกับน้ำตาลเว้ย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็น้ำตาลอ่ะ
แสดงว่าไอ้คนชื่อนารูโตะที่เป็นใช่ไหม
ใช่
ตอนเนี้ยน้ำตาลมันหมดหนทางแล้วมันนิ่งๆแล้ว
อ๋อ เออมันมันนิ่งแล้วมันนิ่งแล้ว
ตอบโต้ไปก็ไม่รอดแล้วนะไม่เจอโคนหน่วยอ่ะ
แต่กูกูกด skip ไปอ่ะ
เอ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะส่วนใหญ่โหวต
กูก็กด
เออ
น้ำตาล
สคริปต์
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วคนโหวตไอ้น้ำตาลน่าจะเยอะอยู่
ส่วนใหญ่โหวตน้ำตาล
น่าจะเยอะอยู่
ไอ้สววย
ถ้าเป็นสีชมพูที่ใส่หัวนกกระเรียงอ่ะไอมิงโก้อ่ะมันก็คือนารูโตะแหละที่เดินไปกับมันเว้ยเพราะกูเห็นท่าทางแม่งแปลกๆแล้วแม่งเดินตามไอมิงโก้ตลอดเลย
เฮ้ย เอา อ๋อ อ่ะไอ้น้ำตาลไม่โหวตแล้ว
เอาแล้วนารูตัว นารูตัวมึงได้ตายแน่นารูตัว
ลูพีสเกต
พีท
อย่าอัดเสียงอย่าอัดเสียง อย่า
ไม่อัดแต่แค่อัดคลิป
เห็นเหี้ยอะไรสัตว์
เดี๋ยวตานี้จบอีกตาหนึ่งแล้วเดี๋ยวกูพอละ รู้ไหมทำไม
พี่แกเล่น
ไม่ได้ขี้เกียจเล่นหรอกขี้เกียจ
เปิดเอ้า
ปิดไลฟ์ไอ้เหี้ย
ตัด อะไรวะ
พีนคือใครวะ
ใครวะ
ควีนไม่มี
หรือเปล่า
เซลเซลรีพอร์ตหรือเปล่า
มี
โดนละ
เรียบร้อยอะสีน้ำตาลใช่ไหมเออเรียบร้อย
ฟูนไม่ได้อ่านไอฟูนมัน
ใช่ไหม
stream
อ้าว
ออกเกมแม่งเลย
แล้วแม่งก็ออก ชนะเฉย
เล่นรอบปะ
มาตาสุดท้ายเดี๋ยวกูจะเก็บคลิปไปนั่งตัดละ
มาแล้ว
ขอบ
อ้าวส้มโอทำไมใส่หัวมงกุฎอ่ะ
ไม่ไหวละ
แต่ตัว
ทนไม่ไหวละ
ตัวตัดไป แต่ตัวตัดไปชอบเหรอ
ไม่ไหวละ
ไม่ไหว
ตอนนี้กูแต่ง
เดี๋ยวแบกมาแล้วจ้
แล้วนะ
ตัวตามใจชอบของกูแล้ว
า
จะเป็นโคตวยแล้วนะ
<laughs> พี่โคตวย
กูเป็นกูเป็นน้องแมวดำกูเป็นน้องแมวดำไปเลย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 
ซาร์พีส
กูจะเป็นส้มเหมือนเคย
แบกโล พวกมึงเติมเหรอ
มา
มา
ทำไมมึงใส่หมวกทองแพทอ่ะ
ชู โอ้โห
Impostor ว่ะ
จริงเหรอ
Impostor กับผีดิ
ไม่ใช่หรอก
ตัวหนังสือสีฟ้าเต็มหน้าจอเลย
มึงไม่บอกง่ายขนาดนั้นหรอก โอ้ย
ตัวหนังสือสีฟ้าเต็มหน้าจอเลย Impostor
เอา
เอ้ย เออ Impostor แฝงละ
ไอ้หัวควาย
ฮะ
ว่า
อะไร อะไร
ทำไปอย่างหนูเอ้ยทุกคนต่อไปต่อไปต่อไปแต่งตัวเป็นแบบชุดฮาโลวีนนะเว้ยโอเค
บอกว่าตานี้ตา
มีด้วยเหรอวะ
ครั้งครั้งต่อไปอ่ะ
สุดท้าย
เออ
เอ้า
อ้าว
self report ใช่ไหม
ไม่ใช่ ไอ้ส้มโอตาย
อ้าวส้มโอตาย
ชิบหาย
แล้วมันบอกเราไม่ได้ด้วยไงเพราะมันต้องย้ายไปอยู่ห้องเดท
อ้าว อ้าว มันปิดไมค์ละ
มันมันปิดไมค์มันปิดไมค์อยู่อะ
ช่างมันช่างมันไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันมันฟังได้เราฟังมันสามารถฟังเสียงเราได้คิวจีไปขอ
เออ
ทำไมสีฟ้าโหวตเลย
คิวจีไปขอ
ใครใครเห็นใครเห็น
วะ
กูว่าสีฟ้าว่ะ
ใน ใครเห็นไอเดียมันอยู่กับใครมั่งไอเดียอยู่กับใครมั่ง
ไม่เห็นเลย
ไอเดียที่กูเห็นครั้งล่าสุดอะมันยังไงอะมันมันเดินมาใกล้ห้องแอดมินแล้วมันไปไหนไม่รู้เลยแหละ
ไม่ได้ตามมัน
แล้วตอนนั้นมีใครอยู่มีใครอยู่ใกล้ห้องแอดมินเปล่า
ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะเพราะกู ถ้ามีนะ
กูไปกู
ใคร
ก็ที่รู้ๆอะ
ไปห้องแอดมิน
ที่กูเห็นเห็นอะมีส
เออเนี่ยไอไอสีฟ้าสงสัยกู
ี
มันบอกว่าสีส้ม
กูว่ากูว่าสีฟ้าว่ะ
มันมันบอ
ไม่เว้ย
ที่กูเห็นกูจำไม่ได้ที่เนี่ย
กว่ามันเห็นกูอะออกออกมาจากห้องแล้วมันก็เจอศพแต่กูตอนกูไปไม่เห็นศพเลยเว้ย
มันเป็นไปไม่ได้ เว้ย
orange orange โหวต orange โหวตเร็ว
เพราะเพราะก่อนก่อนที่
ไอตอนกูไปไม่เห็นศพเลยเว้ย
ก่อนที่มันจะเจอศพอ่ะ ก่อนที่มันจะเจอศพอ่ะไอชีวิตมาหากูก่อนเว้ยมันเดินผ่านกูด้วย
ใช่
เอ้า
โอ้โหเรียบร้อยไอ้เหี้ย
ลาก่อนชีวิต
มึงไม่ได้เป็น
ลาก่อน ย้ายห้องเลย้
โอ
ไปห้องเดทกันไป
ว่าชมพูเหรอ
เอาละโฟเราต้องหาฆาตกรตัวจริงละ
ว่าชมพูเหรอเชื่อว่าพาร์ท
อืม ตอนนี้ที่กูสงสัยอ่ะแน่ๆเลย